ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัด ราชบุรีนะครับ ที่นี่คืออำเภอโพธารามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคงคารามนะครับ เราจะพาไปดูกิจกรรมฝาผนังกันนะครับ ผมที่มีความสวยงามมากนะครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับนะครับ วัดคงคาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีโบราณสถานสำคัญภายในวัดคงคาราม นั่นก็คือพระอุโบสถเป็นเจดีย์ทรงรามัญที่มีชื่อเสียง อายุไม่ต่ำกว่า 250 ปี สวยปราณีตฝีมือช่างชั้นสูง ซึ่งในปัจจุบันเหล่าผู้ที่ศึกษาในงานจิตรกรรมฝาผนัง จะต้องมาศึกษาภาพต้นฉบับจิตรกรรมฝาผนังที่นี่เป็นอันดับแรก เป็นภาพพุทธประวัติ และเป็นภาพพระพุทธชาติชาดก ภาพจิตรกรรมฝาผนังมีฝีมือละเอียดอ่อน เสมือนภาพต้นฉบับที่ทรงคุณค่าทางศิลปะ เป็นฝีมือช่างชั้นสูงในสมัยนั้นก็ว่าได้ เริ่มมีมาในช่วงปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 3
และมีช่วงปลายไม้สำหรับจับสายผ้า
ตลาดด่านขนอน อยู่ภายในวัดขนอนจังหวัดราชบุรี เป็นตลาดไทยย้อนยุค มีความพิเศษด้วยการมีการแสดงหนังใหญ่บนเวที เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตลาดด่านขนอน มีบรรยากาศในอดีตย้อนยุคอย่างน่าดูชม
จากชนละทีเดินเที่ยวมาบัดนี้เราใน
วัดพระศรีอาน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพระอุโบสถทองคำลายปูนปั้นที่สร้างขึ้นมาเฉพาะเป็นการแสดงถึงมรดกไทย ด้านศิลปกรรมและจิตรกรรม พระประธานในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะพม่าสร้างขึ้นด้วยหยกขาวทั้งองค์ ตลาดไทย-มอญ ชื่อว่าสาสุขใจ สาเป็นภาษามอญแปลว่าตลาด ตลาดวิถีไทยย้อนยุคชุมชนดอนกระเบื้อง จังหวัดราชบุรี ด้วยอัตลักษณ์ความเป็นไทย-มอญ บรรยากาศชุมชนที่อบอุ่น พ่อค้าแม่ค้าแต่งกายด้วยชุดชาวมอญ ทักทายด้วยคำสวัสดีแบบมอญ อิ่มอร่อยกับอาหารไทย-มอญที่ทำโดยคนในชุมชนชาวมอญวัดดอนกระเบื้อง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม บริเวณภายในวัดดอนกระเบื้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เป็นตลาดน้ำเก่าแก่นับร้อยกว่าปีของไทย ที่มีชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเริ่มขายตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่ายโมง สินค้ามีให้เลือกซื้อทั้งของกินของใช้และของฝากที่ระลึกต่างๆมากมาย เป็นตลาดน้ำที่เป็นวิถีจริงของวัฒนธรรมท้องถิ่น วัดโชติทายการาม ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนวัดโชติทายการาม ท่องเที่ยววิถีคลองวิถีไทยตามรอยเสด็จคลองดำเนิน